สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาดูผู้ติดตามใน IG นะเนี่ย คือแบบ เฮ้ยมาจะครบจริงๆ เนี่ย มาจะครบจริงๆนะเนี่ย เนี่ย จริงๆมันจะครบสองร้อยแล้ว เราขอให้มาครบสองร้อยนะ เราขอร้อง เราขอให้ครบสองร้อยไวๆนะคะ เอิ่มถ้าผู้ติดตาม เอิ่มถ้าเป็นผู้ติดตามเรานะก็ เอิ่มอยากก็ขอแบบกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้าใคร เอฟ ซี เราอะแต่ว่าเราไม่มี เอฟ ซี หรอกมั้งอะถ้าใครอยากมากดติดตามช่องเราก็มาได้นะคะ เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเนาะเอาเราขอเถอะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามช่องนั้น ถ้าใครมาติดตามช่องเราเดี๋ยวเราจะไปติดตามช่องนั้นนะคะ เอิ่ม ถ้าใครอยากติดตามก็ติดได้จริงๆ สวัสดีเอ้ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ